กฎใหม่ FIVB ล่าสุด สะท้านสะเทือนวงการวอลเลย์บอลหนักมาก นักกีฬาโดนแล้วหนึ่งนักกีฬาต่อไปนี้ ถ้าเล่นให้กับทีมชาติไหนแล้ว ต่อไปเปลี่ยนสัญชาติก็จะเล่นให้กับประเทศเจ้าของสัญชาติใหม่ไม่ได้ตลอด ก็อย่างตัวอย่างเช่นนะคะจาจาเนี่ยไม่มีสิทธิ์เล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น เพราะว่าน้องจาจาเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมแต่ก็มีสิทธิ์เล่นให้กับทีมฟิลิปปินส์เหมือนเดิมนั่นเองนะคะกฎใหม่ก็เรียกได้ว่าสะท้านสะเทือนวงการจริงๆ ใครที่เปลี่ยนสัญชาติไปแล้วตอนนี้รู้ไว้เลยนะว่าเล่นได้กับสัญชาติเดิมเท่านั้นนะคะ ติดตามผลงานของสาวไทย ชุดรวมนี่เจนรวมต่อไปนะคะ อันดับแรกก็ไปเจอกัน 22-29 นี้ก่อนเลยชิงแชมป์สโมสร
เรียกได้ว่าไทยเจอกันเองอะเฟิร์สก็จับมือกับสาวตู้เย็นมานิ่งบินใช่ไหมแล้วก็น้องออนอุมานะคะแฝดออนกับแฝดออมออมสินนะคะก็เจอกันในโคราช TVC ใช่ไหมน้องเพียว NEC Red Rocket นะคะจะมาไหมส่งชุดใหญ่มาปะก็เจอกันปะแข่งกันที่โคราชจ้า